นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
เอาโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีเอาโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี
มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งโปรดเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.บ้านแคนคำหมู่17ตำบลไร่น้อยโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไร่น้อยหมู่ที่17ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่28พฤศจิกายน2564ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ไร่น้อยหมู่ 17 บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3อยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนางผ่องใสนาคำเป็นสมาชิกอบต.ไร่น้อยหมู่17บ้านแคนคำโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3